ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวดาวพฤหัสที่จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีจะส่งผลถึงชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุนในเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งตัวดาวพฤหัสเองค่ะจะมีการโคจรย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงระหว่างวันที่ 19 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ค่ะ เป็นระยะเวลา 1 ปีนะคะที่ดาวพฤหัสจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษค่ะ ในความเป็นราศีเมษนี้เป็นเรือนของความเป็นภพลาภะของเจ้าชะตา เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนของความเป็นภพลาภะนี้ ดาวพฤหัสจะอยู่ในตำแหน่งของการโยกหลังถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน ชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนเองก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่จะได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสค่ะ ในตามหลักของโหราศาสตร์ไทย ดาวพฤหัสเป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวบุญดาวกุศล เป็นดาวที่จะมาให้ผลกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวที่ดีค่ะ เรียกว่าบุญกุศลนะคะที่ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนเองได้สะสมหรือสร้างสมไว้ในช่วงระยะเวลานี้จะกลับมาให้คุณสนับสนุนกับเจ้าชะตาค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนเองนะคะ ดาวพฤหัสนะก็เป็นดาวที่ครองอยู่ในภพของความเป็นปัตตนิและภพของความเป็นกัมมะด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีมีน เป็นภพกัมมะของเจ้าชะตา ได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตรค่ะ ก็ส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน แต่อิทธิพลของดาวพฤหัสในความหมายของโหราศาสตร์เขาบอกว่าดาวพฤหัสจะส่งกระแสส่งอิทธิพลกับการเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าไปอยู่ในลักษณะของการกุมหรือร่วมนะคะ อย่างเช่นราศีเมษและในลักษณะของการตีโกนนะคะ และในลักษณะของการเล็งราศีหรือลัคนา ตลอดจนในตำแหน่งของการโยกหน้าและโยกหลังค่ะ นี่คืออิทธิพลที่ดาวพฤหัสจะส่งกระแสส่งอิทธิพลไปถึงการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ ก็มีทั้งให้ทั้งผลดีผลเสียดาวทุกดวงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสหรือดาวดวงอื่นๆ เมื่อโคจรเข้าไปก็จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ต้องระมัดระวังค่ะ แต่จะให้อิทธิพลในด้านดีค่อนข้างที่จะมากกว่า หรือในพื้นชะตาดวงเดิมของท่านใด ดาวพฤหัสโคจรเข้าไป ทับนะดาวอะไรในดวงชะตาก็จะให้แง่มุมที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการฟังคำพยากรณ์เหล่านี้ควรจะฟังแบบเป็นกลางๆค่ะ อาจจะยังไม่ต้องเชื่อคำพยากรณ์ทั้งหมด ฟังด้วยสติเราจะได้เรียกว่าทำความเข้าใจในเรื่องราวเกี่ยวกับหลักของโหราศาสตร์ไทย ในการที่เราจะเอามาใช้เป็นคำพยากรณ์นะคะ ดาวพฤหัสเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในราศีเมษ ดาวพฤหัสจะมีกำลังค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชค นิยามความหมายของดาวพฤหัสที่อยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชคก็จะให้ผลดี เพราะว่าดาวพฤหัสจะมาให้คุณสนับสนุนกับดวงชะตาของตัวท่าน ส่งผลให้ดวงชะตาของท่านจะมีฐานะทางความมั่นคงค่ะ มีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินอุดมสมบูรณ์แล้วก็เพิ่มพูนค่ะ เจ้าชะตาจะมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามา เจ้าชะตาจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถในการแสวงหาโชคโอกาสความสำเร็จในธุรกิจการงาน จะเดินทางไปถิ่นฐานใดในช่วงระยะเวลานี้มักจะมีคนเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน บางท่านก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกล อาจจะได้ไปย้ายถิ่นฐานนะคะ หรือภูมิลำเนา หรือบางท่านอาจจะเติบโตนะคะ เดินทางไปอยู่ใช้ชีวิตในต่างประเทศหรือต่างแดนก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ดาวพฤหัสยังให้นิยามความหมายถึงความใหญ่โตหรูหรา เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบค่ะ มักที่จะมีโชคลาภอยู่เสมอเช่นเดียวกันกับชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในตำแหน่งของการโยกหลังถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน ท่านใดที่ประกอบธุรกิจการงานเป็นเจ้าของกิจการหรือรับราชการหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับความมียศมีตำแหน่ง ในช่วงระยะเวลานี้จะมีโอกาสในด้านดีค่ะ เจ้าชะตาจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน มีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานจะมีความเจริญก้าวหน้า มีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่ หรือมีโอกาสได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะ ซึ่งอย่างที่เรากล่าวไว้ข้างต้นว่า เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษนี้ ดาวพฤหัสก็ต้องรออิทธิพลของตัวดาวอาทิตย์ค่ะ ที่จะเข้ามาในลักษณะของการกุมเล็งนะคะ โยกหน้าโยกหลัง แล้วก็อยู่ในลักษณะของการตีโกน ถึงจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ ซึ่งในช่วงระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตในราศีเมษ เป็นภพลาภะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะโคจรร่วมกับตัวดาวพุธ ดาวพฤหัส และตัวพระราหู ซึ่งตัวดาวอาทิตย์เมื่อโคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรค่ะ ส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่ ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา บางท่านอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทอง หรือของที่มีค่า หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ในเรื่องราวเกี่ยวกับทรัพย์สินที่เป็นมรดกที่ดินที่จะได้จากผู้ใหญ่คนในครอบครัว บางท่านมีโอกาสได้เดินทางไกล และมักจะมีโชคใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการเดินทาง เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เจอมิตรสหายที่ดีที่จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล อาจจะมีเรื่องราวของความร้อนใจ เจ้าชะตามักจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของญาติสนิทมิตรสหาย เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้รับโชคใหญ่จากคนในครอบครัว อาจจะมีโอกาสได้ขยับขยายบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย มีโอกาสเจริญก้าวหน้า เจ้าชะตาจะมีไหวพริบปฏิภาณดี มีสติปัญญาในด้านดี ที่จะแสวงหาโอกาส ตลอดจนมีมิตรสหายที่ดี ที่จะเข้ามาช่วยเหลือและก็สนับสนุนดวงชะตาของตัวท่าน สำหรับท่านใดที่ยังโสดอยู่ มีโอกาสจะเจอความรักครั้งใหม่ค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 18 สิงหาคม ถึง 17 กันยายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตร ทำมุมตรีโกณถึงตัวดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง การติดต่อเจรจาประสานงาน จะมีช่องทางที่ดี มีโอกาสที่การเจรจาจะประสบความสำเร็จ เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เจอมิตรสหายที่ดี ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนดวงชะตาของตัวท่าน ท่านมีโอกาสที่จะได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพของตัวเอง ตลอดจนมีโชคลาภฟลุกๆที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตในราศีตุล เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะอยู่ในลักษณะของการเล็งดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์มีโชคลาภจากบุตรบริวาร การแสวงหาโชคโอกาสใหม่ๆจะมีเกิดขึ้น เจ้าชะตาจะมีโอกาสที่จะเรียนรู้พัฒนาศักยภาพของตัวท่าน เจ้าชะตาจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ การติดต่อการสื่อสาร การเจรจาจะให้ผลดี จะมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องใช้ช่วงเวลานี้ในการริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งเจ้าชะตาจะค้นพบศักยภาพที่มีอยู่ภายในตัว ระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม 2567 ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตในราศีธนู เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะทำมุมตรีโกณถึงตัวดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เจอคนต่างเพศ ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนดวงชะตาของตัวท่าน อาจจะเข้ามาในลักษณะของหุ้นส่วน หรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เจ้าชะตาจะอยู่แวดล้อมกับคนในวงสังคม มีโอกาสพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคู่ครองคนรัก จากการเข้าสังคมหรือคู่ครองที่เกี่ยวข้องในมุมของธุรกิจการงาน บางท่านก็อาจได้เจอรักครั้งใหม่ ซึ่งจะเป็นคนที่ดีค่ะ ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอความรักครั้งเก่า อาจจะหวนคืนกลับมา หรือความรักที่แปรสภาพจากเพื่อนสนิทจะกลายมาเป็นคนรู้ใจก็ได้ หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้อาจจะโฟกัสไปมุมของตัวการงาน ในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ก็จะให้ผลดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าในมุมของตัวการงานค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม 2567 ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตในราศีกุม เป็นภพสุภะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งของการโยกหลังถึงตัวดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีโชคโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน เพราะตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์อยู่ในลักษณะของการโยกหลัง เรียกว่ามีคนเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่านในทุกๆด้านค่ะ โดยเฉพาะในมุมของตัวการงาน ก็จะมีโอกาสที่จะได้งานใหญ่ๆ เจ้าชะตาจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ มีจังหวะทิศทางในด้านดี เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะได้ใช้ศักยภาพ ความรู้ความสามารถ ตามสติปัญญาที่เจ้าชะตามี ในการสร้างโอกาสความสำเร็จให้กับตัวเอง ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาจะมีความกระตือรือร้น เพียรพยายาม บางท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศ ในช่วงระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 30 เมษายน 2567 ดาวอาทิตย์จะโคจรกลับเข้ามาสถิตในราศีเมษอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์นะคะจะมาให้ผลในมุมของการเปลี่ยนแปลงก่อนที่ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายในช่วงหลังจากวันที่ 30 เมษายน เมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาร่วมกับตัวดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตร อิทธิพลของดาวพฤหัสจะให้ผลในมุมของตัวโชคใหญ่ที่จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ที่เราเรียกกันว่า ดาวจะมีกำลัง ก่อนที่จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าแรงของดาวถีบนี่แหละค่ะจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีโชคใหญ่ที่เกิดขึ้นมีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดี การงานในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาจะให้ผลกับการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่านมีโอกาสได้เจอผู้ใหญ่เป็นคนมีความสามารถสติปัญญาดีมีทรัพย์สินเงินทองนะคะที่จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านการงานในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่จะปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งเรียกว่าที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีดวงที่จะได้เงินก้อนโตจากการลงทุนเรียกว่าโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ